สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่ทุกคนวันนี้ใหม่ก็มีเรื่องมาเมามอยกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการเขาดาวน์ปีใหม่นั่นเองนะคะ หลายๆคนคงจะรู้กันแล้วว่า น้องแบมกับพี่มาร์คมาเขาดาวน์ที่ประเทศไทย พี่มาร์คเราก็จะเขาดาวน์ที่ ICONSIAM ส่วนน้องแบมก็จะเขาดาวน์ที่พัทยาแหลมบาลีไฮพัทยานะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะทุกคนค่ะแต่แต่แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นเว้ย เมื่อวานแบบตารางงานหรือว่าตารางเวลาที่พี่มาร์คน้องแบมจะขึ้นเล่นคอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแบบเวลาพี่มาร์คกับน้องแบมก็คือเวลาเดียวกันเลยก็คือเที่ยงคืนสิบนาทีแก คือแบบฉันนับเป็น moment ได้ไหมแต่คือแบบ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ก็เลือกไม่ได้อีก ซึ่งแบบอย่างใหม่เป็นทีมหน้าจอใหม่ก็ต้องดูทั้งสองเครื่องอีกทุกคนคือแบบอะไรครับเนี่ยคือแบบ แต่ก็เราก็พร้อมเต็มใจที่จะจะดูแล้วก็พร้อมเขาดาวไปกับเขาทั้งคู่นะคะ แต่ก็คือแบบอยากมานั่งเมาส์นั่งนั่งคุยนั่งพูดให้ทุกคนฟังกันว่าเออแบบมันก็เราก็ถือเป็น moment นะเนาะเราเป็นแม่ยกมาร์คแบมเราก็นับเป็น moment หมดแหละ แต่คือแบบนั่นแหละ ทุกคนคิดว่าไง ทุกคนต้องดูสองหน้าจอสองจอหรือเปล่าใครที่แบบอยู่ทีมหน้าจอเหมือนใหม่ต้องดูสองหน้าจอแล้วนะ อย่างนี้มันต้องสองหน้าจอแล้วนะทุกคน